วิธีเปลี่ยนใบมีดนะครับ ดึงฝาหน้าออกมานะครับ เราจะเห็น ใบมีดล่างกับใบมีดบนนะครับ ใบมีดล่างนะครับ เราจะเห็นน็อตตรงนี้นะครับ เราเอาไขควงแฉกนะครับ ขันเอาใบมีดล่างออกได้จากน็อตตรงนี้นะครับ ส่วนใบมีดบนนะครับ หาไขควงแบนนะครับ ขันน็อตตรงนี้นะครับ เพื่อเอาใบมีดบนออกนะครับ การเปลี่ยนใบมีดคู่ใหม่เข้าไปนะครับ จากใบมีดล่างก่อนนะครับ ครับจะลงร่องบล็อกของตัวจักรพอดีนะครับ มีดบนนะครับ ให้ใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวปลายตรงนี้นะครับ อยู่ด้านในนะครับ จะดันตัวนี้นะครับ ดันตัวนี้ไว้นะครับ เราจะใส่น็อตเข้าไปก่อนนะครับ นั้นนะครับ คลายตรงนี้นะครับ หมุนกลับไปอยู่ที่เดิม ทีนี้นะครับ วิธีการดูนะครับว่า จะตั้งให้อยู่ประมาณไหนนะครับ ให้หมุน วงล้อจักรนะครับ และสังเกตใบมีดนะครับ ขบกันหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ใบมีดล่างกับใบมีดบนนะครับ ยังไม่ได้แตะกันนะครับ ถ้าเราติดตั้งไปอย่างนี้ ก็จะไม่สามารถตัดผ้าได้นะครับ เราก็ต้องปรับน็อตตัวด้านบนนะครับ ใบมีดบนนะครับ ค่อยๆลงมานะครับ ในจังหวะที่เข็มลงสุดนะครับ ให้ใบมีดบนกับใบมีดล่างนะครับ กระทบกันอย่างนี้นะครับ จนสนิทนะครับ ไม่ต้องกระทบลึกมากนะครับ 1-2 มิลก็พอนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัดผ้าขาดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ล็อกน็อต ด้านบนของใบมีดบนให้แน่นเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ